สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอบ้านสวยๆ สไตล์โมเดิร์น ใกล้มช.ให้คุณผู้ชมพิจารณานะคะ เป็นบ้านขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ที่จอดรถค่ะ บ้านสวย น่าอยู่ มีเอกลักษณ์ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เดินทางก็สะดวกนะคะ ทำเลดี เข้าออกได้หลายทางค่ะ และอยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ใกล้วัดช่างทอง 600 เมตร ใกล้สนามบิน พื้นที่ 40 ตารางวาค่ะ อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขายราคา 1,990,000 บาท สนใจติดต่อโทรหาคุณจูดี้ หรือแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ